สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะว่างมากเลยค่ะ มาอยู่บ้านนะคะ มาอยู่บ้านเฝ้ายายค่ะ ว่ายายไม่ค่อยสบายเนาะ เราก็เลยมีเวลาค่ะ
หืม
<laughs> นี่ค่ะ มีเวลาเพื่อจะมาพัฒนาหน้าบ้านเราหน่อยเนาะ <laughs> รกเหลือเกินค่ะ แล้วก็ เลยว่าจะทำยังไงดีเนาะ <laughs> ความว่างมากก็เลยบังเกิดค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ลุงหน้าบ้านนะคะ เลยมาทำให้ค่ะ <laughs> พัฒนาหน่อยเนาะ ตอนแรกก็แค่กวาดนะคะ กวาดคิดว่าเออเอาหญ้าเอาอะไรออกตรงนี้นะคะ
เงาะ
ให้มันให้มันโล่งให้มันสะอาดนะคะ <laughs> ไปไปมามารู้สึกว่ามันจะยาวเลยค่ะทุกคน น่าจะยาวแล้วนะ
เป็นเป็นความ
คิดไปคิดมาได้ไอเดียใหม่ค่ะทุกคน จะเป็นยังไงเนาะ คลิปหน้ามารอชมนะคะ ไอเดียใหม่ของเราค่ะทุกคน มารอชมคลิปหน้ากันนะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ